สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ Go Fishing ไม่ได้มาตกปลาแล้วครับเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมา ขุดจิกกุ่ง ช่วงเย็นๆนะครับแบบนี้เดี๋ยวจะขุดจิกกุ่งนะครับมาเป็นวัตถุดิบนะครับจะพาเพื่อนๆมาดูนะครับว่าการขุดจิกกุ่งเนี่ย มันเป็นยังไงนะครับหน้าตาจิกกุ่งเป็นยังไงนะครับแล้วเราจะได้ตัวไหมนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่า ขุดได้กันหรือยังนะครับ นี่นะครับน้าออสนะครับ น้าออสนะครับ จะพามานี่ดูนะครับเพื่อนๆนี่คือขวยมันนะ นี่ มันจะเป็นแบบเนี้ยมีดินออกมา อยู่ด้านหน้าโพรงมันนะครับเดี๋ยวน้าออสจะขุดให้ดู นะครับ โอ้มาแล้วมาแล้วเห็นไหมเห็นไหม
เห็นไหม
มืดไปหน่อยนะครับน้าออสน้าออสเอาให้ดูหน่อยโอ้โหตัวโตนะครับ นี่ เพื่อนๆจิกกุง นะครับหรือว่าจิ้งหรีดนะครับใช่ไหมจิ้งหรีดหรือเปล่าน้าออส
จิกกุ่งจิกกุ่ง
จิกกุงนะครับ ไม่ใช่จิ้งหรีดนะจิกกุงดูโอ้ ตัวโตๆนะเพื่อนๆ โอ้โห
นี่ตัวผู้
ดูน้าออสได้หลายตัวแล้วนะ น้าออสดูหน่อย นี่เพื่อนๆจิกกุง นะเอ็มเจอ รู้แล้ว
รูสวยครับนี่ครับรูเลื้อยข้างครับผม
ค่อยๆครับใจเย็นครับ
เจอ
มาไผ่มานี่ค่ะ
ไหน
นี่ครับมันจะนอนขดนี่ครับ นะเห็นขามันแล้วครับขามันดีดมันไกลครับเราต้องค่อยๆนะ
นี่เห็นไหมเห็นไหม
ตัวใหญ่ด้วยนะเนี่ย ดู
ว้าว โอ้ได้แล้ว
เป็นอันสำเร็จครับหลุมนี้ขุดไปครึ่งชั่วโมง
เจออีกแล้ว
นี่นะ
นี่เพื่อนๆนี่นี่ นี่เห็นไหมนี่ เอาละครับ
จากดูเลย ไหน
โอ้นี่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 เพื่อนๆนี่นี่นี่ออกมาแล้วนี่
ไปไหน
โอ
นี่
้
โอ้นี่
เจอแล้วเจอแล้วเห็นก่อนเห็นตัวก่อน
โอ้โอ้ขาวจั่วเลย
นี่ไง
โอ้โห
เดี๋ยวแม่ใครนะเห็นกันเนี่ยเต็มท้องเลย
มีไข่ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะขุดนะ
เอาเลย เอาแล้ว เอา
ถึงทางตันมาเนี่ย ฮะ
ตัวแรกจะเป็นยังไง นี่แหละ
ฮัลโหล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 เห็นแล้วเห็นแล้ว
เอาปีกแอร์เลย ยุก
เห็นแล้ว
ยุก
ออกมาแล้ว
ฮัลโหล
ออกมาแล้วครับผม
เอาเลย
โอ้ไอ้ยุ่งจัดการ ได้แล้วครับผม โอ้ยสุดยอด เดี๋ยวนายุ่งเอาให้ดู นายุ่งตัวอะไรอ่ะขอดูหน่อยเมื่อกี้ นี่
กิ้งกือ
กิ้งกือนะเพื่อนมันอยู่ในรูอ่ะ
กุ้งบกเขาเรียกว่ากุ้งบก โอ้
สดออกมาแล้วสิ
โดนไหมโอ้ยเรียบร้อย
ตัวใหญ่ครับนี่เห็นไหมตัวผู้มันจะตัวใหญ่ครับ
ใหญ่เลยเพื่อนๆโอ้โห
เต็มปากเต็มคำในเวลาทอด
เดี๋ยวไปทำอาหารกันนะเพื่อนนะ
เดี๋ยวประหารนักโทษประหาร
นี่ไงมัน
โอ้ยเอ้ย เรียบเลยนะเอ็ม
ตัวเมียครับตัวเมีย ตัวเมียจะเล็ก
ปีกเรียบตัวเมียปีกเรียบ
ปีกเรียบครับนี่ครับ
ตัวเมียปีกเรียบนะครับ
มันรู้กัน
เจอแล้ว มา สวัสดีครับ
นายกมาทำอะไรครับ
วันนี้มา หาอะไรก็ไม่รู้นะแต่มาดูเอง
นี่ชุดขุดจิกกุงนะเพื่อนๆ เอาได้เนี่ยนายก
โอ้เจอแล้วครับพี่น้องครับ
นี่
นี่นะครับ มาถึงก็เจอเลยครับ
เดี๋ยว นายกจะทำอะไรครับ
เดี๋ยวจะ แย่ตูดมันครับแย่หุขี้มันครับ
อุ้ย ขวด มันจะออกมาแต่อะครับ
มันเดี๋ยวมันออกมาครับ
โอ้ยออกมาแล้วออกมาแล้ว
เห็นไหมครับเห็นไหมครับเห็นไหมแล้วครับ
ออกมาแล้วโอ้ย
เย่ลูกขี้ก็ออกครับ
ออกมาจริงๆครับผม
เฮ้ยของจริงครับ นี่ครับเห็นไหมครับ
ไปด่างอย่างนี้เหรอ
เขาถ่ายลบจ้างลบขนาดเลย
ไอ้มาครับมาครับ
เฮ้
มาครับมาครับ
ย เฮ้
เห็นไหมครับ
ยมาแล้ว นายกมาดูหน่อย
เอาค่อยๆนะครับค่อยๆโอ้ยตัวนี้ตัวเมียนะครับ ครับ
สองขวยซ้อน
สองขวยซ้อนครับ
สองขวยซ้อน หลังจากขุดกันเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะนำวัตถุดิบที่ได้เนี่ยไปประกอบอาหารกันนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับว่า จิกกุ่งเราจะเอามาทำเมนูอะไรกันบ้างนะครับ
เดี๋ยวลดลง
มาดูผลงานนะครับที่น้าๆพี่ๆเขาเก็บวันนี้นะครับนี่
แล้วมันออก
นายยุ่งต้องทำอะไรครับตอนนี้
ใส่ขี้มันครับ
ใส่ขี้มันออกนะครับ
แล้วแม่มันแบบนี้นะต้องดักคอมันลูกนี้ก่อน
หักคอมันตัว
หักคอมัน
เหมือนหักคอเมียนะ
นิ้วเนี่ยนิ้วแม่มึงเนี่ยเฮ้ยเนี่ย
เรียบร้อยครับหลังจากที่ทำการนะครับไซขี้ไซไส้มันออกนะครับ
พูดไม่พอเลย
<laughs> ได้ออกมาประมาณนี้นะครับ นายเอ็มทำอะไรครับ
ตำพริกครับ
เมนูคือ
ออมเย็น
ออมเยียนนะครับ ออมเยียนออมเยียนก็คือปลาไหลนะครับเพื่อนๆนี่ อันนี้ใส่ปลาไหลเข้าไปแล้วนะครับโอ้โหกลิ่นแบบสุดยอดนะครับต้องอร่อยแน่โอ้ย เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวรอเดือดนะครับ พี่เปียจะเอาวัตถุดิบของเราทำเมนูอะไรครับ
อันนี้เอาลาบ
เอาลาบนะครับ
เอาลาบแล้วก็ใส่พริกลาบ
ลาบจิกกุงนะครับ
ลาบจิกกุงเมือง
ลาบจิกกุงแล้วอันนี้เราจะ
เอาทอดกรอบ
ทอดกรอบ
จะเอาทอดกรอบ
ใส่เกลือนะครับอันนี้เราจะเอาทอดกรอบนะใส่เกลือใส่รสดีเข้าไปใส่แป้งทอดกรอบ
ใส่เลยห้าม
เพื่อไม่ให้มันติดกระทะใส่ไม่ต้องเยอะนะครับ
ทีละตัว
เอาไปทอดเลยนะครับ โอ้
น้ำร้อนมีแป๊บน้อย ออกมาใบมะกรูดใบจานใบจานที่ไหน
ใช่เลยครับโอ้โหทอดแล้วนะเพื่อนๆเหลืองกรอบสวยน่ากินนะครับ
โอเค
โอ้โห
สวย
เอาละครับเดี๋ยวมาชิมกันก่อน
ชิมกันอร่อยไหม เอาเย็นๆมาเลยหรอ
กุ้งทอดนี่นะครับเพื่อนๆ เค็มๆมันๆนะครับ อีกอ่ะเหมาะขนาด <laughs> ผิดช่องผิดช่องครับ <laughs> อันนี้จะเอาทำลาบนะเพื่อนๆเอาต้มก่อน
ต้มให้สุก
ต้มให้สุกนะครับ ต้มนะครับน้ำเดือดแล้วนะครับ ซอยผักนะครับผักไผ่หอมด่วนนะครับเพื่อนๆมีผักชีนะครับที่เราเก็บกันเมื่อกี้นะครับ นี่
ลาบ
ลาบนะครับอีกหนึ่งเมนูคือลาบจิกกุ่งนะเพื่อน เอาจิกกุ่งลาบ เรียบร้อยนะครับของน้าเอ็ม อ่อมปลาไหล
ปลาไหล
โอ้ เดี๋ยวเรามาลองชิมอ่อมปลาไหลกันนะครับ
หัวครัวก็เป็นอย่างนี้นะครับ เต็มปาก
โรยแล้วกันนี่เดี๋ยวจะลาบจิกกุ่ง อร่อย
ร้อน อร่อยครับ เดี๋ยว
ไป ลุยข้างนอก
นี่เหลือแค่ก้างมันก้างมีแค่ตรงกลางนะครับเป็นสันหลังมันอ่ะ
ผักชีโรยหน้าด้วยอีหม้อ
นี่นะครับลาบจิกกุงเดี๋ยวชิมนะอะไร ลาบจิกกุงนะครับเดี๋ยวชิมกัน
อันนี้นะครับจูมันเรียกว่าจูมัน
จูมันคืออย่างครับเอ็ม
หน่อครับหน่อ
จูมัน
หน่อ
ช่วงนี้ฮิตสุดครับเนี่ยเทพธิดาดอย
อ่ะ
จูมันเทพธิดาดอย
นี่เพื่อนๆ
ตอนที่แกงนี่มันเค็มเลยนะแกงนี่นะระวัง
มันมาก
เนี่ยจูมันนะ
กับหน่อ
เทพธิดาดอย
ลอย
อร่อยครับเพื่อน มันใส่กับพริกลาบนะครับ มันนะ สำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆจิกกุ่งที่เราไปขุดกันมานะครับกับทีมงานของเราโอ้โหก็นำมาประกอบอาหารนะก็ได้ทั้ง ทอดนะครับแล้วก็ลาบนะครับวันนี้ก็มีชีวิตเรียบง่ายนะครับของพวกเรานะครับได้มาก็ทำกินกันนะครับง่ายๆสบายๆนะครับเป็นกับข้าวเป็นกับแก้มก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับวันนี้อาจจะไม่ได้พาไปตกปลานะครับเพื่อนๆมันไปยากนะก็ พามาแบบนี้ก่อนเดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวพวกเราไปหาปลากันนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม วู้